สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเดือดปุดๆแนทซัดหมอทวีศิลป์ให้กักตัวเถียงนาจากกรณีนายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดได้พูดถึงเถียงนาโมเดลในภาคอีสานและภาคเหนือระดับครอบครัวและชุมชนขอให้พี่น้องอีสานและภาคเหนือได้เข้าใจในประเด็นนี้หลังจากกลับบ้านมาแล้วขอให้สร้างระยะห่างภาคอีสานมีพื้นที่กว้างขวางเถียงนาโมเดลเกิดขึ้นกลับมาแล้วขอให้เป็นนอนในเถียงนาซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวป่วยก็อาการไม่มากกักตัวเองอยู่ตรงนั้นมีคนส่งข้าวส่งน้ำครอบครัวเดียวกันซึ่งน่ารักมากๆก็ขอให้ใช้วิธีการจากภูมิปัญญาหรือคิดจากพื้นที่มาช่วยกันนายเกศรินก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าเถียงนาเนี่ยปกติคนอีสานบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่บริเวณของวัดแม่ชีท่านจะสร้างกุฏิค่ะเอาไว้พักช่วงหลังทำวัดเย็นกลางวันร้อนมากถ้าไม่มีพัดลมหรือต่อให้มีพัดลมก็ร้อนตับแตกค่ะกลางวันมีลมพัดแต่เป็นลมร้อนกว่าแดดจะร่มลมตกก็จวนจะ6 โมงเย็นขนาดไปนั่งบนศาลาที่มีพัดลม4 โมงเย็นล้อมรอบกลางทุ่งนาเหงื่อนี่ยังกะอาบน้ำมาทำไมคุ้นชินกับสภาพอากาศแย่นะคะร่างกายคำถามนี่ไปอยู่มาเป็นเดือนค่ะจะดีหน่อยคืออากาศช่วงเช้ามืดกับค่ำเท่านั้นแฮชแท็กถ้าจะทำลองทำและลองเอาตัวเองไปอยู่สักคืน2คืนถ้าอยู่ได้คนที่กักตัวก็อยู่ได้แฮชแท็กทดลองก่อนเลยค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ